เป็นเป็นตั้งแต่นานมาแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรโดยประมาณประมาณได้ครับ ไปเจออะไรเข้าครับผม
ก็คือเรามีปกติคือเราสวดมนต์ทำวัดเย็นวัดเช้าอะไรเงี้ยเนาะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็เห็นเงาเห็นเงาตะคุ่มหน้าบ้านอะ
อือฮึ
แล้วก็แล้วก็มองไม่ชัดว่ามันเป็นอะไรนะพี่
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไว้ที่แป๊บนึงเงานั้นก็มาทุกวันเลยอยู่ที่หน้าบ้าน
อืม
หนูก็ไม่เห็นนะว่าเป็นเงาอะไรคือเรามองไม่ออกเหมือนทีเนี้ยมันมีทุกวันเลยเงาตัวนี้เนี่ย
ครับ
เราก็สวดมนต์ของเราไปสวดทุกวันแล้วเราก็แผ่เมตตาเนาะเงานี่ก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
อืม
คือเหมือนว่าเขารับพลังงานอะไรจากเราอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วเงาก็ชัดขึ้นชัดขึ้นอยู่ที่หน้าบ้านอะ
ครับ
วินมันก็ระยะเวลาหลายเดือนเหมือนกันนะตอนนั้นอะจน
อืม
เหมือนกับเขารวบรวมพลังอะแล้วเขาก็เปล่งแสงออกมาเหมือนกับว่าคือเขาเราจะเห็นลักษณะเป็นคนยืนแล้วประนมมืออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วหันมาทางเราไงคือเขามาอนุโมทนาที่เราบุญที่เราทำเนาะ
อืม ครับ
แล้วเราก็มองแล้วก็จ้องเขาอยู่นานแล้วเราก็นึกนึกได้ว่าโอ้ลักษณะหุ่นรูปร่างสันฐานเนี้ยเขาเป็นน้าเขยของเราพี่
อ๋อ
อุ้ยเรานี่แบบแต่แต่เขาไม่ค่อยทำบุญ
อืม
ตอนที่เขายังมีชีวิตเขาไม่ค่อยได้ทำบุญไง
ครับ
แต่เขาคงจะรู้ว่าญาติพี่น้องเราอาจจะไปบอกไงว่าเราชอบสวดมนต์เงี้ยก็มาอนุโมทนาเงี้ยค่ะจากแสงที่แบบ
อืม
<coughs> ตอนแรกๆมันจะเป็นตะคุ่มตะคุ่มไง
ครับ
แล้วแสงเนี่ยมันเข้มขึ้นเข้มขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าแสงมันประกายออกมาแล้วก็ให้เหมือนเขาจะแสดงตนอะว่าเขาเป็นใครเงี้ยค่ะเขาอยากให้เรารู้เนาะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาขอบคุณเราเงี้ยค่ะพี่
อืม ครับ
อืมแล้วก็ขนลุกทั้งตัวเลย
แต่ ผมมองว่าที่เริ่มสว่างชัดเจนขึ้นเห็นชัดขึ้นเขาได้บุญเพิ่มจากคุณยายแอนด้วยนะครับสวัสดีครับคุณพรยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพงษ์
สวัสดีครับ
ค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่แอน
อืม
เขารับส่วนบุญเราเนาะเขาจิตเป็นกุศลไง
และเห็นประมาณกี่วันแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยใช่ไหม
เห็นวันสุดท้ายนั่นนะคะ ทีทีแรกเนี่ย มองไม่ค่อยชัด พอนานวันเข้าเราเราเห็นวันวันที่ชัดวันสุดท้ายเนี่ยเหมือนเขาแสดงตนเนี่ย
อืม ครับ
แล้วเรามองว่าเป็นน้าเขยเนี่ย แล้วตั้งแต่นั้น
อืม
ก็ไม่เห็นเลย ค่ะ
อืม ครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสวัสดีน้องปูเป้นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับมีเรื่องผีจะมาเล่าเชิญได้นะครับ ใคร
ไปพูดกับคนอื่น
อยากขึ้นมาเล่าเรื่องผีเชิญนะครับ
เดี๋ยวเขาว่าเรา
วันนี้คุณพลขับรถ ไปไหนเอ่ย สิ่งรถบรรทุก
เพิ่งกลับจากสมุยครับกำลังกลับครับ
อ๋อครับผม
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับ
ผ่านตรงทางเข้า อ่าวหาดวัดนกร จำได้ใช่ไหม ก่อนถึงจุดนั้นตรงนั้นน่ะมันจะมี รูปปั้นหงส์อ่ะ ตัวอยู่สูงสูงอยู่ข้างถนนเนี่ยนึกออกไปคุณคุณพล
อ๋อก่อนถึงทับสแกครับ
อ่าแถวนั้นแหละ ขอบคุณของขวัญมากเลยครับ
ฟันนกหงส์ยักษ์
ใช่ แล้วผมมีอะไรจะบอก ช่วงหนึ่งผมก็ไม่ได้ตาฝาดนะผมมองไปผมตกใจ ผมเห็นนกอ่ะเขามีชีวิตนะ ก็ตกใจโอ้ตกใจมากเลย ก็เฮ้ยคือเป็นเป็นนกที่เขา เหมือนหลวงพ่อหรืออะไรวัดเนี่ยให้ปั้นขึ้นมา และอยู่ใกล้ๆถนนนะครับ คือมีมีบางคนก็บอกว่าเห็นว่าบินได้ใช่ไหม แต่วันนั้นนะผมเห็นนกตัวเนี่ยซึ่งเป็นปูเนี่ยเขาขยับได้ครับผม
ใช่ครับ
เหมือนเขามีชีวิตนะ ผมก็พยายามมองไปเออเราไม่ได้อุปทานนะและไม่ใช่ว่ารถมันวิ่งทำให้ มองเห็นแล้วตัวเราขยับหัวเราขยับไม่ใช่นะครับ เออ แต่ผมเห็นอยู่ ไม่นานมาก แต่พอมองอีกทีหนึ่งนิ่งนิ่งเป็นเป็นรูปปั้น พอรถวิ่งเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ๆก็เลยพยายามก็พอดูว่าเอ้ยคืออะไรก็อ้าว เป็นรูปปั้นหงส์เนี่ยใช่ไหม เป็นเป็นหงส์เหมือนยืนอยู่อะยืนคล้ายๆลักษณะเหมือนไก่ยืนนิ่งๆอะนะครับ
ใช่ครับ มีอันนี้นะเขาจะให้รื้อถอนออกนะเพราะว่าปาก ปากเขายื่นออกมาใช่ไหม
อืม
โอ้โหปากเขายื่นออกมาข้างถนนนะ เขากลัวเขากลัวจะหัก
อืม
แต่เขาไปรื้อก็รื้อไม่ได้ครับ
ครับ
แบบเหมือนแบบมีมีมีเรื่องมีไอ้คนคนที่จะไปทำอะนะ
อืม
เป็นป่วยเป็นไข้เป็นมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา
อืม
เขาก็เลยไม่กล้าทำกันเลยหลวงพ่อก็เลยไม่ให้ทำ
ก็ลึก เรื่องพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องลึกลับเนาะ แต่ก็ดูเหมือนจะ สร้างใกล้ถนนมากแต่พอรถใกล้ๆถึงตรงนั้นก็ ก็ไม่ถึงกับใกล้ทีโดยทีเดียวนะ คุณพลขับรถแต่ละครั้งนี่ช่วงปากนี่ยื่นออกมาถนนเลยเหรอ่ะ
มัน มัน กลางถนนเลยครับปากปาก
กลางเลยเหรอ่ะ
ไอ้ปากแก
หรอ
ใช่ แต่ว่าขาแกน่ะจะอยู่สุดถนนนั่นแหละตัวตัวอยู่สุดถนน
อืม
แต่ปากนี่จะยื่นออกมาตรงถนนเลย
หรอแต่สิ่งที่ผมกลัวนะผมกลัวว่าเกิด ล้มทับรถทับอะไรเนี่ยผมจะกลัวเรื่องนี้นะครับ ก็จะคิดว่าเอ๊ะสร้างแข็งแรงไหมโครงสร้างฐาน เห็นไหมตึกตึกสตงยังถล่มเลยเห็นไหม แต่ผมก็เชื่อว่า ตามวัดหรืออะไรเขาน่าจะจะสร้างใช้เหล็กดีอะ โกงกินในวัดนี้ตกนรกกันเป็นเป็นทิวแถวใช่ไหมคุณพล
ใช่ครับอันนี้ข้างหน้าจะสร้างดีครับ แล้วก็อาถรรพ์
อืมมีอาถรรพ์ด้วยนะ
ช่วงเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้ไอ้ที่ผม แรกๆที่เราเริ่มสร้างเลยนะไม่ไม่มีไม่มีแบบ ศาลาไม่มีแบบไอ้นี่อยู่อยู่ตรงนั้นนะมีแต่นกตัวเดียวอะยืนอยู่
อื
ทุกวันนี้พี่
ม
พี่ลองมาดูดิทุกวันนี้เป็นแบบ ให้ให้มีคน ผ่านไปผ่านมาเอาธูปเทียนไปไหว้อะ เราจะปิดเหมือนเหมือนตั้งศาลใหญ่ๆให้เลยอ่ะเออศาลหนึ่งอยู่หน้า
อื
ปากทางเข้าวัด
ม ถ้าถ้าเกิดช่วงไหนคุณพลถ่ายเอ้ยผ่านไปตอน
ทุกวันเนี้ย
เย็นเย็นบ่ายๆอะไรจอดรถข้างทางอยู่ฟากตรงข้ามก็ซูมกล้องถ่ายมามาโชว์ให้คนดูหน่อยนะครับ ถ้าสะดวก
เนี่ยว่า ก็ใกล้ถึงแล้วครับเนี่ย
หรอ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ถึงหรอกตอนนี้
เออมันมี อันอันอันตรายไหมอะเราจอดเทียบข้างทางแล้ว ถ่ายรูปหรือลงไปถ่ายวิดีโอหรืออยู่บนรถถ่ายให้ดูหน่อยได้ไหม ที่บอกสารอะไรยังไงนั่นน่ะ
ตอนนี้ผม
หรือไม่สะดวก
ตอนนี้ผมอยู่อยู่บางสะพานใหญ่อีก
อืม
อีกอีกประมาณสักโอ้ไกลไกลเหมือนกันแหละ เดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวผมบอก
ได้ถ้าเกิด พอเบรกสักนิดพักไปในตัวก็นะ อยากจะดูหน่อย เปิดเปิดกล้องโชว์ให้คนดูหน่อย ก็ไม่ได้ไปตรงนั้นนานนานแล้ว
เพราะว่าผมขี่รถผ่านนี่ผม ผมขี่รถผ่านตรงนี้ผมก็ยกมือไหว้ทุกวันทุกรอบ
ครับ แล้วฟากตรงข้ามขาลงที่ รถบัสชนที่ทางเข้า ก่อนเข้าหาดวานกรน่ะ ที่เขาว่ามีต้นต้นตะเคียนด้วยใช่ไหมใช่ต้นตะเคียนไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ต้นตะเคียนหรอต้นอะไร
ไม่ใช่ต้นตะเคียน
คุณสมบุญปลื้มจิต เคยเจอผีไหมครับถ้าเคยเจออยากเล่าบอกได้นะครับคุณสมบุญ
ตรงนั้นมันจะอยู่ ก่อนถึงห้วยยางหน่อยเดียวอ่ะ
อืม
มันจะเป็นอะไร เขาเรียกอะไรวะ ของราชการนี่แหละเป็นทางจะเลี้ยวเข้ากับของราชการเนี่ย นั่นแหละ แล้วมันก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
อือหือ
เลยทางเข้าทางเข้ามาหน่อยหนึ่ง ทางตรงๆนี่แหละไม่ไม่ได้โค้งไม่ได้อะไรเลยนะ
ครับ
ตรงนั้นน่ะ ที่ที่ว่ารถบัสเข้าไป
สวัสดีค่ะพี่โชคสวัสดีคุณพลสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับน้องมาริ สวัสดีแปดสิบเจ็ดยูสวัสดีคุณมะนาวหวานสวัสดีทุกๆ
สวัสดีครับ พี่เป๊ะ
สวัสดีด้วยนะคะ
คนนะครับ ซินเจียยูอีคนละงานไม่ใช่ไหมฮะ เลยมาแล้ว
เออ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 ผิดงานค่ะผิดงานค่ะ
<laughs>
ไม่ได้มาหลายวันนี่พี่โชครู้สึกว่าจะจะลืม อะไรไปหลายอย่าง
ก็ น้องมาริมีเรื่องผีไหมสวัสดีครับคุณท็อป
โอ้ยช่วงนี้มารีไม่ไม่ได้เจอผีเลยค่ะงานเยอะมาก
อืม โดยมาก
ผีไม่กล้ามาหลอกเลย
คนทำงานเครียดเครียด มีเรื่องยุ่งยุ่งจิตจิตมันจะไม่ค่อยไป ว่างๆเท่าไหร่เนาะมันมันจะไม่ค่อยคิดถึงผีเผลออะไรใช่ไหม แค่คิดถึงเวลานอนก็
ไม่ผียังกลัวเลยพี่โชค
อืม
ผียังกลัวเลยเวลาเวลาทำงานหนักมาก
คุณขอบขอบคุณครับคุณแทททูครับคุณท็อป ก็ชมผมหล่อก็ขอให้หล่อเช่นกันนะครับผม นะครับหล่อเสร็จๆนะครับผม อย่าหล่อหล่อไปช่างทิ้งงานนะครับผมหล่อให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ <laughs> ในโปรแกรมนี้มันมันมีแอปมันมีแอปปรับปรับให้หน้าตาดีครับผม <laughs> แต่แต่มันก็ดีนะพอพอตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรแต่ในพอมานึกเออมันก็เหมือนทำมีตั้งจ้างช่าง makeup artist ใช่ไหม มาทำให้หน้าผู้จัดดูดีฮะ
พี่โชค สมัยก่อนเราก็ไม่มีเอ่อวิวัฒนาการขนาดนี้เนาะเราก็งูงูปลาปลาไปเราก็หน้าธรรมชาติแต่ตอนนี้เขามีให้ใช้
ใช่ ไม่อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเป็นลิเกเป็นอะไรทั่วไปก็ทาแป้งใช่ไหม
เราก็ใช้ไปเถอะ
แล้วก็เริ่มมีครีมกันแดดครีมนู่นครีมนี่ก็โปะปะเข้าไปใช่ไหมครับ ตอนนี้
ใช่
ในแอป ในในในเอฟเฟกต์ของตอตอเขาก็กดมีให้เพียบเลยนะ
ไม่แต่พี่โชคขอขอขออนุญาตทุกคนพูดด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้มาหลายวัน
อืม ครับ
ก็ เออเหมือนเหมือนเหมือนบางคนบางคนนะคะมาพบรักในตอตอหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอฟเฟกต์มันเยอะใช่ไหมเห็นหน้าตาว่าอุ้ยสวยจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
<laughs> พอเวลาไปเจอตัวจริงนะอุ๊ยไม่ตรงปกอะไรอย่างงี้ไง
มันมันสามารถทำได้นะ ทำให้อาเจกอาแปะลุงป้าแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวหน้าละอ่อนเลยใช่ไหมคุณพล
ใช่ครับ ของพี่มะลิดูพี่มะลิห้าสิบกว่ายังยังเหมือนอะไร สาววัยรุ่นสามสิบประมาณสามสิบเนี่ยผมเข้าไปดู
โอ้โหคุณพล <laughs> คุณพลต้องการอะไรคะ ไม่คุณพลนี่เข้าไปกับรถมากไงพี่โชคแกก็เลยแบบว่าเห็นอะไรแบบตาตาแกลายไงเออตาแกแบบฝ้าฟางอะไร
อ่าแกนั่งอยู่ในรถนานหัวสมองเขย่า <laughs> มึนเขาเรียกว่ามึน
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะพี่โชคคุยคุยเรื่องผีต่อเลยค่ะ
ครับก็อย่างอย่างผมนี่มาไลฟ์ผีก็ <laughs> ชีวิตไม่เคยนอนดึกนอนเช้าอะไรอย่างนี้เคยแต่มันไม่เยอะขนาด เมื่อมาทำรายการเนี่ยนะ ผมมามืด ก็เพราะว่ามืดดึกมากก็เพราะว่ามันจะมีภารกิจธุระอะไรช่วงหัวค่ำจนค่ำอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนมีนะครับ ผมไม่นอนเลย คือแต่งเพลงอ่ะ คือพอพอแต่งเพลงบรรเลงอ่ะมันจะข้ามวันอ่ะ ช่วงแรกเนี่ยจะจะไม่ไหวจะง่วงมากเลยก็คิดโอ้จะอยู่ได้ไหมหัวใจมันก็บีบอะไรต่ออะไรนะแต่พอตอนนี้มันผ่านไปได้ไม่กี่วันนะมันจะชิน พอชินปุ๊บใช่ไหมครับ ชินปุ๊บตอนนี้ก็มีความสุขเลยนั่งทำงานมงมงมืดมืด มีนะบางบางบางครั้งก็อย่างผมทำงานที่ที่บ้านนครปฐมอ่ะ อยู่นครปฐมจะเป็นห้องแอร์เล็กๆอ่ะประมาณสักสี่คูณสอง สองตารางเมตรกว่าๆนะห้องเล็กๆนะห้องผม ก็ ช่วงที่หมามันหอนเป็นทอดๆอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงโหยหวนน่ากลัวเนี่ย ถ้าช่วงนั้นสมมุติว่าจิตผมอ่อนๆนะครับ แล้วดันนึกถึงเรื่องผีแล้วมีความกลัวเข้ามาในจิตบ้างเนี่ย มันจะรู้สึกขนลุกแล้วก็ ก็ก็เคยคิดนะเฮ้ย คนอื่นหลับหมดแล้วข้างบ้านหลับหมดแล้ว มีผมนั่งแต่งเพลงนั่งทำอะไรอยู่คนเดียว แต่พอถึงจุดหนึ่งก็คิดว่ามันเป็นงานงานของผม คือถ้ามันหยุดอะ อารมณ์จินตนาการการสร้างสรรค์มันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วพวก อุปกรณ์ดนตรี เครื่องแบบในในโน้ตบุ๊กมิกเสียง ซาวหรือถ้าเกิดไฟดับหรืออะไรเงี้ยผมเคยนะ ทำงานไม่สุดไม่จบ แล้วก็ ชะล่าใจว่า ไม่ต้องบันทึกหรอก หมายถึงผลงานที่เล่นน่ะ สมมติผมแต่งเพลงเป็นสิบแท็กสิบกว่าแท็ก เหมือนเพลงประสานเสียงผมทำเพลงบรรเลงด้วยนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อูเพลงเพราะมากนะครับ ไม่ทันได้เซฟบันทึกไว้บางครั้งทำเป็นสิบเพลงเลยนะ แล้วก็คิดว่าเออมันคงไม่หายไปไหนไฟไม่ดับไม่อะไร ปรากฏว่า มันจะเป็นข่าวเคราะห์หรือวิบากกรรมไม่รู้นะครับ ผมทำเพลงบรรเลงสปานะ ปรากฏไฟมันดับตัวบันทึกมันหายเครื่องมันแฮงก์นะครับ ทุกอย่างที่ทำมาเป็นอาทิตย์หายหมดเลย จากวันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่สอนผมว่า เราอย่าประมาทนะก็ตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้าอย่าประมาท และบางครั้งก็คิดเหมือนกันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรผีอะไรที่เราเคยเคยทำเขาไว้แต่อดีตชาติ หรือชาตินี้หรืออะไรถ้าเขาตามมาป้วนเปี้ยนมา รังควานมาเอาคืนมาอะไรได้เขาก็หาลู่ทางเข้ามาอยู่นะครับ ก็ เคยอย่างอย่างกรณีถ้าพูดถึงเรื่องผีขณะผมแต่งเพลงเนี่ย มันมีนะ จะเป็นจะเป็นเรื่องของเป็นผีฝ่ายดี ผีฝ่าย ที่แบบ จะบอกว่าโดยโดยมากก็จะดีทั้งนั้นแหละโดยมากผมจะจะจะสัมผัสอะไรเงี้ย จะเจอไม่ดีคือ คือจะเป็นผีประเภทแบบว่าเรามีเรื่องมีราวกับเขาเนี่ยนะแล้วก็ อ่า อดีตชาติชาตินี้หรืออะไรต่ออะไรมันเป็นการเอาตัวรอดแล้วก็ถ้า เหมือนทหารนักรบผมจะเปรียบเปรยอย่างนี้ คุณไม่ป้องกันตัวคือคุณตายเข้าใจนะ แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่า เรา ระวังสุดเต็มที่แล้วและไอ้คนที่มันเลวอ่ะ ก็เหมือนตำรวจกับผู้ร้ายอ่ะใช่ไหม ถ้าอาถามถามคุณพลถามน้องมะลิถ้าถ้าเราเป็นคนดีเนี่ย สถานการณ์คับขันละ ไอ้คนเลวโจรไอ้คนนิสัยไม่ดีมันตายเนี่ย มันก็สมควรไหมครับ
คำตอบจากมะลิใช่ไหมคะ
อาถามน้องมะลิเนี่ยสมมุติว่าน้องมะลิอยู่ในสังคมนะ พอเราเป็นคนดีใช่ไหมครับมันเจอคนไม่ดี เอาเอาสมมุติละกันอ่ะโดนเขาดักปล้นจี้เนี่ยแล้วมันมีอาวุธอย่างเงี้ย แล้วมันหมายเอาชีวิตเราด้วยอย่างเงี้ย นะครับการป้องกันตัวเข้าใจใช่ไหม พอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันไปเกิดใหม่
ค่ะ
จิตวิญญาณไอ้พวกนี้มันจะ อาฆาต นะครับเว้นเสียแต่พอปุ๊บปั๊บมันตายปุ๊บเนี่ย วิบากกรรมเวรกรรมมันเยอะเนี่ยโดนสูบลงนรกไปเลยนะครับ คือหรือไปเลยไปไปอีกมิติหนึ่งที่ที่ กรรมไม่ดีมันสะสมมาเยอะๆ แต่แต่จริงๆแล้วก็จะบอกทุกคนว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือผีหรืออะไรเงี้ย เขาก็ตามหาเราอยู่นะครับ ทำบุญไว้เยอะๆนะครับ เช่นการ เทพเทวดา อ่าอันนี้อาจจะเป็น คำว่าเจ้ากรรมนายเวรโดยมากเขาจะใช้กับ กับอะไรที่ไม่ดีเนาะผีที่ไม่ดีเนาะ ตอนนี้ผมผมใช้กับอ่าวิญญาณที่ดีแล้วกัน อย่างผมแต่งเพลงเนี่ยบางครั้งทำสมาธินึก ตรงนี้จะเอาทำนองยังไงดี จะแต่งลักษณะไหนดี อ่ามันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าผมเข้าสมาธิอธิษฐานจิตไว้ด้วยนะ ทำนองลอยมาเลยนะครับลอยมาในหัวเลย แล้วก็มันก็ลื่นไหล แล้วก็เคยมีแม้กระทั่งว่า เล่นเล่นคีย์บอร์ด synthesizer เหมือนเล่นเปียโน แล้วมันเชื่อมเป็นโปรแกรมแบบกดแล้วแต่งเพลงบันทึก มีมีในโน้ตบุ๊กเป็นโปรแกรมดนตรีแล้วก็บันทึกเสียงตัวโน้ตเนี่ย เชื่อไหมบอกทุกคนกันว่าบางครั้งผมไม่ได้กด มันกดเองเลยกดเองแล้วก็เป็นทำนองที่เพราะเลยนะครับ โดยมากจะมาตอน อ่าโดยมากจะมาตอนตอนช่วงมืดๆนะช่วงมืดๆแล้วก็ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีงามเนี่ยจะมาให้เห็นมาให้กำลังใจเช่น เหมือนหยดน้ำ หยดน้ำจริงๆมันต้องหยดจากข้างบนลงข้างล่างใช่ไหม อันนี้สมมุติเป็นแผ่นกระดาษ ผมเคยแต่งเพลงถวายหลวงปู่สดนะครับเกี่ยวกับท่านเนี่ย ผมชื่อหลวงปู่สดวัดปากน้ำเกี่ยวกับ อ่างานบุญนะเพลงบุญนะ ก็ปรากฏว่า ช่วงที่จิตเป็นสมาธิแล้วก็รู้สึกปิติใจได้ทำเพลงนี้เดี๋ยวไปถวายวัดไปถวายพระอะไรเงี้ย ปรากฏอย่างนี้คือมันจะเป็นเหมือนในกระดาษ เอ สี่ มันมีหยดน้ำผุดขึ้นจากในกระดาษลอยขึ้นมาเออมหัศจรรย์ไหมครับ ขนลุกสู้แล้วก็ปิติใจแล้วมันมีพลังมันปลื้มอ่ะรู้สึกว่าหลวงปู่ท่านมาโปรดนะครับผมท่านมาโปรด ผมก็จะบอกทุกคนว่าทำความดีไปเถอะนะครับ บุญไม่ทิ้งคุณหรอกแล้วก็ภาวนาด้วยนะครับสวัสดีคุณบ่าวครับใช่ไหมชื่อบ่าวใช่ไหม มีเรื่องผีไหมครับ เคยเจอผีไหมครับ พูดได้นะครับ
คุณพลขอบคุณนะคะพี่โชคเชื่อคำว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไหมคะ
อืม เชื่อแล้วก็จริงดังนั้นแหละ มีจริง
ก็ความดีนี่แหละค่ะความดีนี่แหละความกตัญญูกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับกับคนที่เรารู้จักนี่แหละมันจะเป็นเกราะป้องกันตัวเราเวลาเราจะเจอภัยหรือเวลาเราเจออะไรที่แบบคาดไม่ถึงเนี่ยมันจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเราโดยที่เราไม่ได้ร้องขออะเคยไหม
อืม
ทุกคนในห้องนี้เคยไหมคะ อืม ก็มันประสบกับตัวเองไงก็คือแบบว่าเวลาเราจะเจออะไรที่แบบหน้าสิวหน้าขวานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอะไรที่แบบมันเหนือความคาดหมายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะ คือมันเหมือนแบบคำนี้ยังใช้ได้อยู่
ครับ มันก็มีอยู่จริงอะครับผม สวัสดีคุณชนหน้าชาหลัง มีจริง ทำความดีไปเหอะ แม้แต่ผีสางเทวดานางไม้อะไรต่ออะไร เราเป็นคนดี เรามีจิตเมตตา เราทำบุญอะไรเราก็แผ่ให้เขาอะ พอเรามีเรื่องอะ เดี๋ยวเขามาช่วยเรานะครับ เรื่องจริง นะ แล้วก็ยิ่งอย่างหมู่เทวดาเทพเทวาอะไรเงี้ย คือเขาไม่ปล่อยให้เราตกทุกข์ได้ยากนานหรอก เว้นเสียแต่มันเป็นกรรมของเราจริงๆนะครับ ที่ไปทำไว้หนักหนาสาหัสสากรรจ์ บางครั้งพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่หลวงพ่อพระเกจิ ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือมรณภาพท่านก็อาจจะช่วยไม่ได้นะครับ หรือมีอะไรไปบังจิตบังใจบังตาบังความรู้สึกท่าน ก็ทำให้เราเหมือนลืม ผู้ที่จะมาช่วยลืมไปจากใจ เข้าใจเนาะ วันนี้ดูรายการ The Sixth Sense อ้าปากค้างนะครับ วัด อืม บรมมหาธาตุมันก็จำชื่อไม่ผิดนะ อยู่ชัยนาท อ่า ลักษณะวัดแบบเนี้ย ผมก็เคยเจอตอนเล่นดนตรีไทยตอนเด็กๆ ก็คือ ตรงกำแพงวัดน่ะ จะเป็นที่ใส่กระดูก เต็มเลย รอบวัดเลย และห้องน้ำเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกำแพงเนี่ยแหละ เคยไปเล่นดนตรีบางงานบางวัดแล้ว ถ้าปวดปัสสาวะ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบไปยืนฉี่ ที่ที่ไม่ใช่ห้องน้ำ ถ้าไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นจริงๆนะ ก็อยากจะไปห้องน้ำนะครับ เพราะว่าเขตวัด กลัวบาปกรรมด้วย แล้วก็ ถ้าถ่ายถ่ายหนัก ก็ มันก็ต้องไปห้องน้ำเนี่ย มีเคยเจอบางครั้งชวนเพื่อนเพื่อนไม่มานะครับ แต่ถ้าเพื่อนบางคนดี มันไม่กลัวผี คือคือผมจะเหมือนคบกันด้วยใจอะ ถ้าช่วงผมขอความช่วยเหลือเขามา ช่วงเพื่อนขอความช่วยเหลือบ้าง ผมก็ไปเป็นเพื่อนนะครับ ก็มีทั้งบางครั้งเพื่อนก็ อืม ตัวใครตัวมัน แล้วก็มองว่า ไม่เป็นไรหรอก คือ คือ คือใน ในฐานะนักดนตรีไทยตอนเด็กๆเนี่ย รุ่นพี่หรืออะไรบางคนก็ไม่เคยเจอผีนะครับ แล้วแม้จะเจอ สมมุติผมเคยเจอ ถ้าตอนที่ผมเป็นรุ่นพี่ขึ้นมาหน่อย คือผมเล่นสี่ปี มันก็จะมีเด็กรุ่นน้องเข้ามาแทนที่คนเก่าที่เรียนจบไปแล้วใช่ไหม ถ้าเด็กบางคนกลัวผีนะครับ ผมก็ บางบางครั้งมันก็มันก็จำเป็นต้องต้องโกหกใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันกลัวจะจะดูจะดูพฤติกรรม แต่โดยหลักๆผมไม่ค่อยโกหกอ่ะมีผมก็บอกว่ามีแล้วผมก็จะจะจะเอาตรงนี้แบบว่าให้เป็นเด็กดีนะทำความดีนะ ถือศีลอย่าทำสิ่งไม่ดีมันมันก็ทำให้เป็นประโยชน์ไปในตัวนะจริงไหม น้องมะลิคุณพรคิดว่าจริงไหมครับ ถ้าสมมุติผมรู้ว่ามีผีมีเด็กคนนึงมาแล้วไปก็ไปโกหกโอ๊ยไม่ต้องกลัวหรอกผีไม่มีหรอก พอถึงจุดหนึ่งเขาเกิด จะไปทำอะไรไม่ดี อ่ะผีก็ไม่มีเอาตายไปก็ไม่มีอะไรเนี่ยใช่ไหม ก็ทำสิ่งไม่ดีผิดศีลผิดอะไร มันก็ไม่มีผลนะใช่ไหมครับ ฉะนั้น ผมก็ฝากทุกคนด้วยนะ ดูดูดูเด็กๆอ่ะถ้าเกิด อ่าแต่แต่จริงๆเด็กนี่จะขี้กลัวนะ ถ้าเราสามารถแต่เราอย่าไปหลอกแค่บอกเขาว่าเออ มันก็มีนะแต่ว่า ให้เป็นเด็กดีแล้วกัน สวดมนต์ภาวนาแล้วจะป้องกันผีได้พูดไปอย่างนี้ผมว่าดีกว่านะ แล้วมันก็จะได้ทำให้เขาเนี่ยซึมซับกับ โลก ที่ หลังความตายก็มีให้เขารับรู้ไป ไปไหนก็ไม่ไม่ไป ไปบ้าบิ่นไปท้าทายไปลองดีซึ่งมันก็ ถ้าไม่ใช่คนทำรายการล่าท้าผีหรืออะไรปกติคนทั่วไปอยู่ดีๆจะไปวุ่นวายกับผีมันก็ มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับมันเหมือนต่างคนต่างอยู่เนาะ
ก็ก็ก็แบบเนี้ยค่ะพี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพี่เอครับผม
ก็ก็แบบเนี้ยค่ะพี่พี่พี่
คุณเอวัน
พี่โชคเสริมนิดนึงก็คือเหมือนเราเข้าบ้านท่านแล้วเราก็เราเข้าบ้านใครก็ตามแต่เราก็ต้องเคาะประตูหรือบอกกล่าวเจ้าของบ้านถูกไหมก็เหมือนที่เราจะไปล่าท้าผีหรืออะไรต่างๆในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีไม่มีแต่มารยาทของของคนเนาะ
อือหือ
มันก็ต้องมีมารยาทที่ว่าเออขอขอขมาเนาะเราไม่ได้มาลบหลู่นะเราขอเข้าบ้านท่านนะเราอยากเห็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่ถ้าไปแบบลบหลู่หรือไปแบบว่าที่แบบว่าสุดโต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเจอดีออกมาแล้วก็ไม่ต้องโทษผีโทษสางโทษเทวดาใดๆทั้งสิ้นเนาะคนเรามันก็ควรมี เออเขาเรียกว่าอะไรนะ สัมมาคารวะไปลามาไหว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืมแค่เนี้ยค่ะ
คุณพี่เอมีเรื่องผีไหมครับวันนี้ มีอะไรจะมาเล่าเอ้ยคุณเอวันมีอะไรจะมาเล่าไหมครับ
เป็นเรื่องคนใช้เบี้ยแก้
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงผมบันทึกไมค์แป๊บนึง